ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างฝรั่งสองสายพันธุ์นะครับ คือหงจ้วนสือผลกลมนะครับ กับ เฟิ่นหงมี่ผลกลมนะครับ นะครับ แต่เรื่องขนาดไซส์นี้จะจะไม่เกี่ยวกับพันธุ์นะครับ มันอยู่ที่การบำรุงดูแลรักษานะครับ ที่เก็บมาพอดีไอ้ หงจ้วนตัวนี้กิ่งมันหักนะครับก็เลย ถือโอกาสนะครับ ผลเขาจะกลมเหมือนกันเลยครับ ลักษณะใกล้เคียงกันครับ ใบก็คล้ายกันมากครับ ระหว่างเฟิ่นหงมี่ทรงกลมนะครับ กับหงจ้วนทรงกลมนี่ครับ สีจริงมันจะจะแดงกว่านี้นะครับ เข้มกว่านี้แต่ว่าด้วยแสงนะครับ นี่คือหงจ้วนผลกลมนะครับ แต่อายุเขาจะ น้อยกว่านะครับ ปลูกทีหลังเฟิ่นหงมี่นี่จะปลูกก่อนนะครับเฟิ่นหงมี่อายุสองปีแล้วนะครับ นะครับ ต้นนี้ต้นต้นใหญ่นะครับ ผลก็เลยสมบูรณ์กว่านะครับ เมล็ดเขาก็จะเยอะเยอะกว่าหงจ้วนอยู่นิดนึงนะครับ คล้ายกันมากครับสองสายพันธุ์นี้ ทั้งลักษณะทางกายภาพแล้วก็ทั้งรสชาตินะครับ คือสองสายพันธุ์นี้ปลูกพันธุ์ไหนก็ได้ครับ เหมือนกันดกเหมือนกันครับ ลักษณะลูกก็ใกล้เคียงกันครับ อืม ช่วงนี้อากาศ เย็นๆนะครับ รสชาติจะเข้มมากครับ จะได้ไม่มีเครื่องวัดบริกนะครับ จริงๆมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน อายุต้นมันต่างกันปลูกคนละที่นะครับ ต้นนี้เขาจะ สมบูรณ์สมบูรณ์กว่านะครับ รสชาติก็เลยเข้มกว่านะครับสำหรับเฟิร์นนะครับ ส่วนหงจ้วนตัวนี้รสชาติจะ drop กว่านะครับ อันนี้จะปลูกปลูกคนละแปลงกันนะครับ ส่วนมากแล้วรสชาติ เขาจะขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลรักษาด้วยนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าสองตัวนี้ texture เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยจะคล้ายกันมากครับ คล้ายกันทุกอย่างนะครับ จะปลูกตัวไหนก็ได้ผมว่านะสำหรับผมเนี่ย ดูแล้วคือแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ สามารถเลือกปลูกได้นะครับ แต่สำหรับสองลูกนี้ที่เก็บมานะครับ ตัวเฟิ่นนี้รสเขาจะเข้มกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์กว่านะครับ แล้วก็ต้นอายุเยอะกว่าด้วยครับ เข้มมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ